ตัวต่อมานะครับ อันนี้คือสำคัญมาก ทำไมถึงสำคัญรู้ไหมครับ เพราะเมตาฟู้ดตัวนี้ผมใช้คำว่า ถ้าเลือดดีดีทั้งตัว ในร่างกายของเราเนี่ยครับ คุณรู้ไหมว่าเอาเข็มไปจิ้มตรงไหนเนี่ยก็มีแต่เลือด แล้วเมื่อไหร่ที่คนมีปัญหานะครับ เบาหวานความดันโรคหัวใจอ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ยกตัวอย่างไงไหมครับ คุณเอาแก้วมาใบหนึ่งนะครับ แล้วเอาน้ำตาลใส่เข้าไปสองช้อน แล้วคนดูเลือดหนืดไหม เหนียวไหม คนเป็นเบาหวานเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าเบาหวานขึ้นสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ก็เติมน้ำตาลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็หนืดหนืดหนืดนะครับ แล้วถ้าเป็นความดันได้ละครับ ก็เอาน้ำมันใส่เข้าไป ผสมกันไปอยู่ในเลือดของเรานะครับ แล้วมันไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา ตะกี้ผมพูดเรื่องอะไร ปั๊มน้ำ ถูกไหมครับ ผนังหัวใจอักเสบ ปั๊มน้ำทำงานหนักไหม แล้วถ้าน้ำมีตะกอนนะ เกิดอะไรขึ้น เครื่องพังไหม หัวใจเรามีหน้าที่ปั๊มอยู่ตลอดเวลา และถ้ามันหนืด มันปั๊มก็จะขึ้น เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วครับ ปั๊มน้ำผมเสีย ผมเพิ่งรู้ว่าอะไรรู้ไหมครับ มันจะมี สองพันห้าร้อย วัตต์อะไรก็แล้วแต่ครับ ขึ้นชั้นสามไม่ได้ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องหัวใจหรือปั๊มน้ำมันเสียหัวใจมันไม่ดีครับ เลือดเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นไปหล่อเลี้ยงสมองได้ เพราะหัวใจเลือดมันหนืดนะครับ มันขึ้นไปเลี้ยงไม่ทันปุ๊บ มึนๆงงๆปวดหัว นี่ครับเขาเรียกเลือดหนืดเลือดข้น แล้วหัวใจทำงานหนักไปด้วยนะครับ แต่เมตาฟู้ดตัวนี้ครับ หน้าที่ของมันคืออะไรครับ ไปทำให้เลือดสะอาด ไปดูแลที่ต้นเหตุของปัญหา ที่บอกเมื่อกี้ครับ คนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ไปดูแลที่ปลายเหตุของปัญหา ไปควบคุมมันทั้งหมดเลย พอควบคุมเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมครับ แต่เมตาฟู้ดตัวนี้ครับ ไปทำให้เลือดที่มันสะสมอ่ะ เอาออกให้หมด เอามาใช้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ยกอย่างไงครับ แต่ก่อนนะครับ เวลาเรารู้สึกเหนื่อยเรากินในบูบอยไหม กินบูรู้สึกมีแรงเลยไหมครับ เขาเรียกว่าน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด เหมือนกันครับ แต่วันนี้ครับ เราสะสมไปเมื่อเกิดจากอะไร เราทานข้าวไปเรื่อยๆนะครับ หมอบอกว่าอะไร หมอว่าถ้าเป็นเบาหวานน่ะ ตอนเย็นให้ลดข้าว ลดแป้ง ลดน้ำตาล เอ้ย ลดข้าว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามื้อเย็นเนี่ย เป็นมื้อสังคม หนึ่ง สอง เนี่ย เป็นมื้อที่เราไม่ได้ใช้พลังงานแล้ว มันเกิดจากการสะสมไปเรื่อยๆ เบาหวานมันจึงขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราหวานมันขึ้นปุ๊บอย่างที่บอกไปหาหมอ หมอให้ยาควบคุมนะครับ แต่เมตาฟู้ดตัวนี้หน้าที่ของมันคือ ไปเอาออกให้หมด ออกยังไงใครรู้บ้าง เอามาเผาครับ กฎเดียวกันเลยกับกินเฮบูบอย เอามาใช้ให้หมด เมื่อใช้หมดเบาหวานลดไหม ไขมันลดไหม จึงมีที่มาครับ เลือดดี ดีทั้งตัวครับตบมือให้ผลิตภัณฑ์เมตาฟู้ดหน่อยครับ หลายๆท่านไม่รู้ครับว่าเวลาคนเป็นเบาหวานเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เบาหวานเฮ้ยฉันเป็นแค่เบาหวานเนี่ยบางคนเพิ่งเริ่มเป็นนะครับ เบาหวานมันไปลงตรงไหนมันพังหมด พังยังไง และเบาหวานคือตัวก่อโรคต่างๆของร่างกาย ก่อยังไงครับ เบาหวานขึ้นตาเกิดอะไรขึ้นครับ ตาบอดต้อกระจกนะครับ เบาหวานลงหัวใจอ่ะ ทำไมถึงลงหัวใจไหมครับ เลือดมันหนืดเลือดมันข้นไปลงอยู่ตรงเนี้ย มันก็ปั๊มปั๊มทำงานหนักเสียชีวิตไหม ไม่ขึ้นสมองอ่ะ มึนๆงงๆตีบแตกตัน เกิดจากเบาหวานทั้งสิ้นนะครับ แต่ตัวนี้ของเราครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดคือไปลดน้ำตาลในเลือด เอาเลือดที่มันหนืดมันข้นออกมาให้หมดนะครับ นี่ความสุดยอดของเมตาฟู้ดนะครับ